สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมเจ้ายักษ์ใหญ่ มีแต่เจ้ายักษ์ใหญ่เลยอยู่แถวนี้ นี่360ก็มี36 S700 แล้วมีทีเด็ด
อยากหลังแล้วเหรอ
ทีเด็ด S700 นะมาดูทีเด็ด ทีเด็ด เสี่ยต่อบอกว่าหัวตัวนี้ขายไปแล้ว ขายให้คนดัง ช่างบอยสายกระเด้ง อันนี้มันมาทั้งตัวเลยเหรอ มันมาทั้งชุดอย่างนี้เลยเหรอเสี่ยต่อ
มันมาแบบนี้เลยครับ
มันเป็นหน้าเลดอย่างนี้เลยนะ
มาแบบนี้แท้ๆเลย
โอ้โห ดูดิ โอ้
พี่ท็อปครับ
นิดนึง
หรือว่าจะรอคุยกับช่างบอยเลยไหมล่ะ
แกจะมาเหรอ
เห็นลุงผมแจ้งไว้ว่าพี่บอยกำลังเข้ามา
โอ้ยผมรีบมากเลยเอาขึ้นรถแล้วจะได้รีบกลับบ้านแล้วเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย ดูเด็ชุดแต่ง อ๋อสวยมากเลย
แต่งสดจริง
แอร์ลูป
แต่ว่าไม่ได้มีมาบ่อยนะ
ใช่
อันนี้ลูกค้าบอกว่าผมอยากได้เหมือนกันโอ้โหยากเลย
โอ้มันเกียร์ออโต้นี่
เป็นออโต้แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นธรรมดาให้
อ๋อจะเปลี่ยนเป็นธรรมดาให้เนี่ยชุดพวกนี้หายากมากเลย
ใช่ครับหายากแพงด้วยนะ
ชุด
โดยเฉพาะชิ้นนี้
เนี่ย
บันไดฐานล่างโคตรแพงเลย
นะ โอ้
เอาง่ายๆนะแค่ชุดเนี้ยพี่ แค่ชุดเนี้ย
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเอาของมาส่งใส่ไว้ตรงนั้นแล้ว
อุ้ย สาวคนดังก็นี่ ครับ
ใส่ไว้ข้างน้ำตก
ครับ สาวคนดังนั่นนี่ใน TikTok สาวคนดังใน TikTok นะเนี่ยลูกชายเห็นสวยอุดหนุน กี่อัน
อ๋อ
โอ้ยเยอะเลยพี่เมื่อวานกล่องนึง
อ๋อ ไอ้ฟิล์มนี่หลงคารมซะแล้ว
เมื่อวานเขาไม่ได้บอกก็เลยส่งไปกล่องนึงอะค่ะ
อ๋อเมื่อวานส่งไปแล้วกล่องหนึ่ง
อันนี้มีกล่องอยู่ตรงหน้ารถนะคะ
ครับผม เขาจ่ายตังค์หรือยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ จ่ายแล้วเรียบร้อยค่ะโอนไวมากขอบคุณมากเลย
ครับ โอนไวมากลูกชายมันได้พ่อจริงๆ โอนไวมาก
ก็ของแท้
สาวร้านค้ำคูณค้ำคูณ
ขายสวย ใช่ครับผมรู้จักกันดี
ค้ำคูณ เสียผมอยากได้เนี่ย ชุดพวงมาลัย power ของ FC4J อ่ะ
โอ้โหผมไม่มีเลย
หายากเหรอ
ยากอยู่ถ้าเป็นตรงรุ่นบ้านเรา
ใช่บ้านเรามันทำไมไม่ทำ power มาขาย
นั่นน่ะสินะ
อันนี้ของจ้างบอยสายกระดิ่งนะครับ
กำลังเข้ามา
ซื้อให้ลูกค้าเลยใช่ไหม
เห็นลุงเขาจองไว้ให้นะครับว่าลูกค้า
อู้
จะเข้ามากลายว่าตัวเองเข้ามาด้วยเฉยเลย
สวย สวยมากเลย
ใช่ครับ
สวยขนาดนี้ใครก็จบ ไปเลยเป็นใครใครก็จบ
ใช่ครับ
นะไป present อีกมีตรงไหนอีก หัวของเสี่ยต่อก็เยอะนะฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ครับ
ไปเราเดินไปดู นี่ก็หลายตัว เนี่ย 36
ลูกค้าใช่ครับลูกค้ากำลังดูเลย36ใช่
อ๋อนี่สวยมากเลย
สวยมาก
เออเอาไปวางใส่แบบนี้ได้เลยเท่าไหร่เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอครับราคาตัวนี้
กี่
อยู่ประมาณ35ตัว
อุ้ยไม่แพงนี่ไม่แพงหรอก ได้ไปทั้งเชสซีได้ทั้งกระปุก
เอาไปหมดเลย
โอ้สวยมากเลย
แต่เป็นหัวนอกนะ
หัวนอกแต่ว่ามันก็เหมือนหัวไทยมากเลยอ่ะ
เห
มันเท่ากันสเปคเท่ากันไหม
มือนกันเป๊ะเลยเป็นพวงมาลัยขวาตรงรุ่นด้วย
อ๋อ ฮ่องกง
ใช่ถูกต้อง
ฮ่องกงเนี่ยกับบ้านเรามันพวงมาลัยขวาเหมือนกัน
เหมือนกันแต่เขาก็
นี่ไงตัวหนึ่งอ่ะเสี่ยต่อ
อันนี้เป็น P11 ไต้หวันจ้ะ
อ๋อนี่ไต้หวันเหรอ
ไต้หวันจะเป็นพวงมาลัยซ้ายบางคนบอกเป็นจีนถูกไหมถูกใช่ถูกต้องเอามาจากจีนครับแต่ว่าใช้กันคนละประเทศถ้าจีนโดยตรงอะใช้เครื่องไม่ค่อยสวยงาม
อันนี้ก็คอมมันเร็วเหมือนกัน
อันนี้เป็นความเร็ว38แต่ดูระบบน้ำดิ
โอ้ยังใส่กิ๊กอยู่เลยระบบน้ำเลย
เป็นตัวยูโร5ครับเป็นเครื่องไต้หวันเอามาจากไต้หวัน
นี่ไงคอมแอร์ที่บอกมันอยู่ข้างบน
ใช่แล้ว
มันจะอยู่ข้างบนไดชาร์จ
ใช่ครับ
เออ
ตัวนี้จะตรงรุ่นกับบ้านเรา
กล่องบางหรือกล่องหนา
ตัวนี้เป็นกล่องข้างเครื่องนะครับรุ่นใหม่
ฮะ ยูโรไฟ
ใช่ครับเป็นเทอร์โบ 66
แต่มันไม่มีท่อไอ้นี่เขายังไม่ได้ทำรักโลกเลยใช่ไหมตัวนี้
อ่าที่รักโลกจริงๆอะมีไม่กี่ประเทศ
ยังไม่มี AdBlue แล้วไทยไปรักโลกอะไรกับเขาเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันไอ้บ้านเรากระแสอะไรดีเอาหมดครับ
บ้านเรา เออแล้ว อะไรเนี่ยบ้านเรามันไม่ใช่เกาะไม่ใช่อะไรไปรักโลกทำไมประเทศอื่นเขาก็
ใช่ครับ
บ้านเราเนี่ยมันจัดอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา
ใช่ครับ
อย่างที่เขารักโลกก็คือประเทศเขาพัฒนาแล้ว เขาขึ้นสู่จุดสูงสุดหมดแล้วญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อังกฤษอะไรเขา ของบ้านเรายัง อยู่ยอดหญ้าอยู่เลย
แต่เอาจริงๆนะถ้าเทียบระหว่างญี่ปุ่นกับไทยเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นญี่ปุ่นขนาดนั้น
อืม
เรามียูโรมี GR มี AdBlue อะไรพวกนี้ก็จริงแต่ว่า มันเป็นระดับกลางๆยังไม่ถึงขั้น
อืม
high class เหมือนกับของญี่ปุ่นแต่ถ้าเราดูกันจริง
ทั้งโลกเขาบังคับขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นปากีมันก็ใช้รถเก่าไม่ได้แล้วนี่ปากีเขาเห็นไหมแค่ซีย้ำแล้วย้ำอีก
ๆจริง จริงๆจริงๆแล้วมันจะมีค่ากันที่ว่าเป็นค่าปรับทั่วโลกอยู่ถ้าแบบประเทศไหนมีค่า
อืม
PM สูงเกิน
อืมอืม
เขาก็จะมีค่าปรับอะไรพวกนี้กันอยู่แต่ว่าไอ้ส่วนนั้นเป็นของรัฐบาลไม่เกี่ยวหรอก
อ๋อ อ๋อไป
แต่เราก็ต้องควรจะดูแลช่วยกันนั่นแหละใช่ครับ
สวยมากตัวนี้เท่าไหร่ราคา
ใช่ครับ ตัวนี้เหรอครับหมดนี่เลยก็อยู่140,000เอง
ครับ 140,000เองเหรอ
ใช่อันนี้สำหรับราคา Euro 5นะไม่ใช่ Euro 4นะ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นยูโรตัวยูโร4จะถูกกว่านี้
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ five
ไป
คือตัวมันแพงแค่ตัวนี้แหละแต่ว่าเอ้ยทำไมตัวนี้แพงจังอุ้ยราคาเวอร์อ่ะพี่เฉพาะตัวนี้ ตัวล็อตนี้มันมาทั้งหมด5ตัวผมขายไปแล้ว3ตัว
อืม เนี่ยนะ
ผมเพิ่งเข้ามาไม่ถึง2อาทิตย์อ่ะ
140,000เอง
ใช่ครับอาทิตย์เดียวผมขายไป3ตัวแล้ว
เออสภาพใหม่กิ๊บเลย 140,000เอาไปวางใส่เมกาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้ผมเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วผมจะหมด
สองตัวสุดท้าย140,000รีบมาเลยใครอยากได้
ถ้าอยากได้สภาพสวยๆ
เครื่องเกียร์ล่ะเกียร์มันเป็นเกียร์อะไร
เกียร์เป็น ZF แต่ผมไม่ได้เอามาอยากรู้ไหมเกียร์ตัวไหน
อ๋อ
ที่ไปดูสวนมะพร้าวที่เพิ่งไปแข่งอ่ะ
อ๋อ ของเสี่ยม่อนสมมะพร้าว
ใช่ผมให้แกไปใช้เอง
เหรอ ผู้สนับสนุนอีกแล้ว
แน่นอน อะไรแปลกๆบอกพี่เอาไปลองเล่นสิ
เอามาให้ผมลองใส่สไลด์ดูสิ
<laughs>
มีไหมสักลูกไหมเนี่ยรถผมมันอืดเหลือเกินขึ้นเขาเนี่ย
ลูกใหญ่มากเลยนะกำลังเครื่องไม่พอแน่เลย
เดี๋ยว เสี่ยต่อ เกียร์ ZF ที่มันเป็น S700 มีไหม
ZF CS 700ไม่มีของ
รถ S700 ผมรอบมันเหลือทำไงอ่ะมันเปลืองน้ำมัน
ZF ปกติเหรอลูกค้าผมถอดทิ้งมาเอาไอ้นี่ใส่ก็หมดแล้ว
เอาอะไรใส่
7เกียร์ธรรมดาไม่ก็10
เอา
speed
10 speed อ่ะ
ไอ้ที่เป็นฝาที่เป็นฝาเนี่ย
10 speed มีไหม
ที่เป็นไฟฟ้าแล้วมาแปลงเป็นธรรมดามา
10 speed มั้ย
พอ ZF โดยตรงผมว่ามันถ้าวิ่งในไทยแล้วมันกินน้ำมันนะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่รถผมเนี่ยปกติรอบอยู่1,200มันจะวิ่งได้100
อืม
แต่เนี่ยรอบ1,200ที่วิ่งได้80เอง
แต่ผมไม่แน่ใจว่า
ถ้า100 มันต้อง 1,400 1,500มันเปลืองน้ำมันเนี่ย
ZF เฟืองท้ายมันเท่าไหร่
มีเฟืองเร็วไหม S700 ถุงลมแท่นเตี้ยเนี่ยมีเฟืองเร็วไหมมีเร็วมีช้าไหม
เครื่องเร็ว เคยเห็นสูงสุดอ่ะ13รอบ
13 รอบ
13 13เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่เฟือง13เลย
ของเกียร์ออโต้ใช่ไหม
เฟืองช้า เป็นของเกียร์ออโต้เป็นพวกอีตันมา
นี่แหละ ผมจะเอาอันนี้แหละใส่เพราะว่าเครื่องมันเหลือฮะ
ใช่ครับแต่หายากนะ แต่13รอบหายากหรือไม่งั้นต้องแปลงแล้วเอาของวอลโว่มาใส่
หาให้หน่อยสิ โอ้ย
<laughs> ไอ้
<laughs> เอาบอล
ไปแปลงมาเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้เหรอ
พวกนี้เหรอพี่
ZF ไม่ใช่เหรอ
รอบมันไม่ได้อันนี้มันเป็นรอบของตัว330
ไม่ได้ใช่ไหม
320พวกนี้ถ้าพอเอาไปใส่พวก38แล้วมันจะลัง
อ๋อ เราไม่อยากไล่เฟืองท้ายแต่เราจะไล่เกียร์เนี่ยหาวิธีให้ผมหน่อยสิจะเอาเกียร์อะไรใส่ เกียร์10 speed เหรอ
ถ้า มันจะมีอยู่2ตัวนะครับ
อืม
ตอนนี้ช่างมีทำกันเยอะแล้วแหละก็ไอ้นี่ไงเกียร์ออโต้ของพวกภายในดำตัวเมื่อกี้ที่ช่างบอยถอดออก
ไม่เอาออโต้
ไม่ใช่
ออโต้แล้วไปแปลงเป็นสาย
เราไปแปลงเป็นธรรมดาเอาไปดูไหมล่ะให้ดูว่าเกียร์มันเป็นแบบ
ไหนเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ก่อนนี่ อันนี้ขายไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ขายแล้ว
แล้วลูกค้าอยากได้แบบนี้
ไอ้เครื่องตัวนี้แหละที่มันทำเพื่อนขายไม่ได้อยู่
เห็นนานแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ลูกค้ามาจำไว้
เห็นนานแล้วนี่ที่เสี่ยต่อวางไว้เนี่ยนานแล้วใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆผมแซวๆเล่นแหละแต่ว่าลูกค้าอยากได้สภาพนี้แต่ผมรู้อยู่ว่ามันหายาก
ฝาเรียบ
ใช่ครับ
ตรงรุ่น ลูกเหล็กไหมเนี่ย
ไม่เหล็กไม่เหล็กธรรมดา
โอเคไปดูเกียร์กัน
แต่มันสวยจริงนะ
ขี่สวยสวย
ผมจะวางไว้มันหล่อๆเนี่ย
เมื่อกี้ลูกค้าไม่เอาก็เพราะอยากได้แบบนี้
ใช่เดี๋ยวผมจะยกไปที่อื่นก่อนเพราะว่าเขาจองไว้แล้วเราไม่อยากคุยของที่มันขายไปแล้ว
ใช่แล้วเขามาเทียบกันทีเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ บางทีเดี๋ยวเกี่ยวว่านะพี่เชิญลงมาจ้าไม่คืออะไรที่มันขายแล้วอ่ะเราไม่อยากจะไปคุยกับตัวที่ขายแล้ว
ไปเราไปดูเกียร์ฮะ อ๋อ
แต่บางทีลูกค้าก็อยากได้สภาพนะแต่คือมันเป็นช่วงจังหวะเวลาใช่ไหมล่ะ
ผมเห็นตัวหนึ่งก็สวยอยู่นะ
สวยจริงๆ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนั้นสวยมากเลยนะ
เนี่ยตัวนี้ก็สวย
จริงๆก็ยุให้เขาเอาตัวนั้นแหละ
ฝาโหนกเหรอเขาไม่อยากได้ฝาโหนก
ใช่ครับ เขา คือจะว่าไงดีนะมันเป็นวัฏจักรแล้วเมียคนอื่นสวยเสมอเขาว่างั้นนะ
แล้วเมียตัวเองมองข้ามไปซะ
เออจริงๆอ่ะไอเมียตัวเองอ่ะคนอื่นเขามองเลยว่า
คนอื่นเขาก็มองเมียเราเหมือนกันแต่เราดันไปมองเมียคนอื่น
นั่นน่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
วัฏจักรปกติ
เกียร์ลูกเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะครับ
เกียร์6 HK ลูกเท่าไหร่
ไอตัวนี้ผมว่าจะไว้จากเครื่องก่อนนะ
อ๋อ
แต่ถ้าปกติขายกันตอนนี้ก็ประมาณ30,000 35,000แหละแล้วแต่เขาจะขาย
เนี่ยผมจะปรึกษาเสี่ยต่อเครื่องที่ผมซื้อไปกับเสี่ยต่อ
โอเคไป อืม
6M61 อ่ะ พอเราเอาไปใส่รถผมแล้วอ่ะ มันวิ่งช้ามีเกียร์ให้ผมใส่ไหม
เกียร์เหรอ
มันวิ่งช้าดิ เฟืองท้ายมันหาไม่ได้รุ่นนี้มันหายากอ่ะไอ้มิตซูเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋อที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่
ไอตัวนั้นนะหมดสิทธิ์เลยเกียร์มันมีสเปคล็อกรอบมาก จบที่สุดเลยต้องเปลี่ยนเฟืองท้าย
ไม่งั้นเสี่ยต่อต้องหาเสื้อเพา S700 ให้ผม
อ๋อ
เอาไปแปลงใส่
เอางั้นเลยเหรอ
ก็ไม่คือเราไม่ต้องหาถุงลมไม่ต้องหากระเป๋าลมไอ้อะไรนะไอ้กระเป๋าลมไงเราก็เอา <laughs> ยกเสื้อเพาเปลี่ยนเลยมีไหมเสื้อเพา 8 ล้อมีไหม
อืม มันใหญ่มากเลยนะ ใส่ได้ไหม
ใหญ่เหรอ มันกว้างเหรอ
ใช่
กว้างเลยเหรอ
กว้างนะถ้า
จะเอาของรุ่นไหนใส่อะมันถึงจะเป็นเบรกลมเหมือนกัน
เบรกลมเหมือนกันเหรอต้องเอาเป็นพวกจิก้าเดก้า
เหรอ
ไอ้ที่มันติดไอ้พวกนี้มา
ห้องไหน
พวกฮ่องกง
อ๋อ มีไหมล่ะ
นะครับ ตอนนี้น่าจะของหมดฮะเดี๋ยวดูให้น่าจะพอมี
ครับ มันวิ่งไม่ได้เลยมันวิ่งได้60 เอง
อืม ต้องรอหลังปีใหม่ผมเปิดตู้หลังปีใหม่
โอเคล็อกไว้ให้เอาไปลองหน่อย
ได้เลยครับ
นี่ไงเกียร์ ZF อ่ะเนี่ย
อ่าใช่ไหมอันนี้ลูกค้าสั่งไว้ครับเกียร์นอก
ของเสียใช่ไหม
ของผมเอง
อันนี้ทำไมไม่ให้ผมอ่ะ
ฮะ ของเขา
<laughs> เอาไปใส่รถอะไร
ลูกค้าเอาไปใส่รถเดิมครับของเดิมเขาพัง
เดี๋ยวเรามาเดินมาดูเกียร์ โอเคครับ
เห็นไหมเกียร์ขาว
โอ้ยเครื่องก็หลายตัวอยู่นี่ก็สวยนี่ปั๊มสายเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ๆตัวนี้ตกอยู่ประมาณ25
25โอ
ใช่แต่ตัวนี้ติดจองไปนะ
้ 320
ใช่แล้วครับ330
330
เป็นปั๊มลมคู่
โอ้เครื่องยนต์เนี่ย นู่นน่ะ
แข็งแรง
เหลืองอ๋อยเลยสวยมาก
ใช่แล้วจ้ะ เกียร์ยูแซตัวนี้ก็สวยแต่ไอตัวเมื่อกี้มันสวยเวอร์ไป ก็เลยกลายเป็นว่าเขามองแต่เมียชาวบ้านแต่ไม่ดูเมียตัวเองเลย
มันก็เลย เอา ไหน
<laughs>
พาดูเกียร์หน่อยเกียร์ S700 ของผมอ่ะ
เป็นการ เป็นการเปลี่ยนเปยที่ชัดเจนที่สุด
เดี๋ยวเริ่มทำคลิปใหม่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถามท่านผู้ชม